สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูว่าต้นองุ่นเขาเป็นเพลี้ยใช่ไหมตา
เพลี้ยลง
เขาเพลี้ยลงนะนี่ ใบหงิกหงิกงองอนี่คือเพลี้ยลง แล้วก็ตอนนี้ได้รักษาเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบเป็นแบบนี้เนาะ ไม่หงิกงอแล้วนะ แตกใบอ่อนมาสวยเลยค่ะ อืม อยู่ในโรงเรือนแล้วก็เป็นเพลี้ยนะ ใช่ไหมตา ต้นนี้เป็นไหมอ่ะ
เป็น
ไหนตรงไหน
หงิก
อ้าวมันหงิกเลยน่ะ อืมเขาว่ามันหงิกงอเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมนี่
อืม
ใช้อะไรรักษาน่ะ
ก็ ใช้พวก ยากำจัดศัตรูพืชนี่
อืม
ต้นนั้นหนักสุด ต้นนี้
ไหนเดี๋ยวต้องพาไปดูต้นหนักสุดเนาะ อันนี้ปลูกในโรงเรือนแล้วยังหนักสุดเอง โอ้หงิกงอกันเต็มที่เลยนี่ จ้ะ หงิกกันเชียว
แต่รักษาแล้วดูยอด
นี่ แต่ก็ยังมีหงิกอยู่นะนี่ตา ยังมีหงิกบ้างอยู่นะ โอ้ยแฉะจัง แล้วต้นทางทางนี้ล่ะ แต่ว่าทางนี้เป็นหนักสุดเนาะ
แทงยอดสวยแล้ว
อืม อืม ใบหงิกใบงอ ใบไหม้ก็มีอ่ะ ใบไหม้จากอะไรนี่ตากรอบเลยอ่ะ
แดดจัด
อ๋อ แดดจัดเกินไปใบไหม้ อ่า อืม โอ้ ไม่มีอะไรสมดุลเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวแม่พาไปดูต้นนี้อีกจ้ะ อันนี้ก็ มีใบไหม้เหมือนกัน อันนี้ โอ้ อันนี้ใบเขาสวย นี่ไม่เป็นนะนี่ ต่อยอดมาสวยเชียว อืม กำลังไปถึงที่เราทำให้ที่เกาะให้ละ เอาวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดู ต้นองุ่นที่เพลี้ยลงเนาะ แล้วก็ การดูแลว่าทำแบบไหน ต้นนี้ก็เป็น เป็นทุกต้นเลยนะ อืม อืม แต่ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ